พรรณนาความแห่งปริจเฉทที่ 9โยชนาว่าต่อจากนี้คือจากการอธิบายปัจจัยข้าพเจ้าจักกล่าวกรรมฐานแม้ทั้งสองประการคืออารมณ์ที่ชื่อว่าเป็นกรรมฐานเพราะความเป็นที่ตั้งแห่งความเป็นไปแห่งภาวนากรรมสองอย่างและภาวนาวิธีที่ชื่อว่าเป็นกรรมฐานเพราะเป็นเหตุใกล้แห่งการทำความเพียรในการต่อไปแห่งภาวนาทั้งสองที่เรียกว่าสมถะโดยอรรถว่าเป็นสภาพที่ยังนิวรณ์ทั้งหลายให้สงบ และที่เรียกว่าวิปัสสนาโดยอรรถว่าเป็นสภาพที่เห็นโดยอาการต่างๆมีอาการว่าไม่เที่ยงเป็นต้นตามลำดับคือโดยลำดับแห่งสมถะและวิปัสสนา จริตคือจริยาได้แก่ปกติคือราคะเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าราคะจริตแม้โทสจริตเป็นต้นก็มีในอย่างนี้ บทว่าจริตสังคโหได้แก่การสงเคราะห์บุคคลโดยอำนาจจริตเป็นมูลก็จริยา63อย่างโดยอำนาจจริยาที่ปนกันแลสมจริงดังคำที่พระอาจารย์กล่าวไว้ว่าในหมวด3มีราคะจริตเป็นต้นมีจริต7อย่างในหมวด3มีศรัทธาจริตเป็นต้นก็มีจริต7อย่างในจริตที่มีมูลเดียว2มูลและ3มูลมีหมวด7แห่งจริต7หมวดโดยความปนกันก็ในหมวด3มีราคะจริตเป็นต้นเป็นอาทิมีวินิจฉัยดังนี้มีจริยา14ประการเพราะไม่รวมหมวด3ทั้งสองฝ่ายเข้าด้วยกันอย่างนี้คือในหมวดจริต3มีราคะจริตเป็นต้นมีหมวด7แห่งจริตหมวดเดียวอย่างนี้คือราคะจริตโทสจริตโมหจริตราคะโทสจริตราคะโมหจริตโทสโมหจริตราคะโทสโมหจริตและแม้ในหมวด3ที่มีศรัทธาเป็นต้นก็มีหมวด7หมวดเดียวคือศรัทธาจริตพุทธิจริตวิตกจริตศรัทธาพุทธิจริตศรัทธาวิตกจริตพุทธิวิตกจริตศรัทธาพุทธิวิตกจริตแต่เมื่อประกอบหมวด3มีราคะเป็นต้นกับหมวด3มีศรัทธาเป็นต้นโดยอำนาจมูล1มูล2และมูล3เข้าด้วยกันย่อมมีหมวด7ในที่มีมูลเดียว3หมวดอย่างนี้คือในที่มีราคะเป็นมูลมีหมวด7หมวดเดียวคือราคะศรัทธาจริตราคะพุทธิจริตราคะวิตกจริตราคะศรัทธาพุทธิจริตราคะศรัทธาวิตกจริตราคะพุทธิวิตกจริตราคะศรัทธาพุทธิวิตกจริตแม้ในที่มีโทสะเป็นมูลก็มีหมวด7หมวดเดียวโดยในมีอาทิว่าโทสสัทธาจริตโทสพุทธิจริตโทสวิตกจริตแม้ในที่มีโมหะเป็นมูลก็มีหมวด7หมวดเดียวโดยในว่าโมหะสัทธาจริตเป็นต้นอย่างนั้นเหมือนกัน ก็ในที่มีมูลเดียวนี้มีหมวด7ได้3หมวดฉันใดแม้ในที่มี2มูลก็มีหมวด7ได้3หมวดโดยในว่าราคะโทสสัทธาจริตราคะโทสพุทธิจริตราคะโทสวิตกจริตเป็นต้นฉันนั้น ส่วนในที่มีมูลสามมีหมวด7ได้หมวดเดียวโดยในว่าราคะโทสโมหะสัทธาจริตเป็นต้นจริยามี49ด้วยอำนาจหมวด7ทั้ง7หมวดโดยความปนกันดังกล่าวมาด้วยประการฉนี้บัณฑิตพึงเห็นจริยา63คือจริต49เหล่านี้กับจริยา14ที่มีในก่อนด้วยประการฉนี้แต่อาจารย์บางพวกพรรณนาว่าจริยามี64รวมกับทิฏฐิภาวนาในส่วนเบื้องต้นอันเป็นกรรมขั้นเตรียมการหรือเป็นกรรมเบื้องต้นแห่งภาวนาชื่อว่าบริกรรมภาวนาภาวนาขั้นกามาวจรตั้งแต่ข่มนิวรณ์ได้มีโคตรภูญาณเป็นที่สุดชื่อว่าอุปจารภาวนาเพราะเป็นไปในที่ใกล้แห่งอัปปนาดุจอุปจาระแห่งบ้านเป็นต้น ภาวนาที่บรรลุความเป็นมหคตะชื่อว่าอัปปนาภาวนาเพราะมีวิตกที่นับว่าอัปปนาเป็นธรรมนำหน้า วิตกชื่อว่าอัปปนาเพราะอาจว่าย่อมเป็นไปดุจยังสัมปยุตตธรรมให้แนบแน่นในอารมณ์จริงอย่างนั้นวิตกนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงขยายความว่าความแนบแน่นคือความแนบแน่นพิเศษฌานธรรมทั้งที่เป็นมหคตะและอนุตตระแม้ทั้งหมดสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าอัปปนาโดยอำนาจแห่งความเป็นธรรมที่มีวิตกนั้นเป็นประธาน นิมิตแห่งบริกรรมเพราะความเป็นอารมณ์เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าบริกรรมนิมิตได้แก่มณฑลแห่งกสิณเป็นต้นบริกรรมนิมิตนั้นเองอันพระโยคีพึงถือเอาด้วยใจดุจเห็นด้วยตาหรือเป็นนิมิตของพระโยคีผู้ถือเอาอยู่ซึ่งนิมิตเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าอุคหนิมิตนิมิตที่ปราศจากกสิณโทษมีสีเป็นต้นอันเหมือนกับอุคหนิมิตนั้นชื่อว่าปฏิภาคนิมิตเพราะเป็นอารมณ์แก่อุปจารภาวนาและอัปปนาภาวนาปฐวีนั่นเองชื่อว่ากสิณโดยอรรถว่าทุกส่วนเพราะพระโยคีต้องไม่หยุดอยู่ในส่วนหนึ่งพึงแผ่ไปตลอดที่ไม่มีที่สุดเพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าปฐวีกสิณ ดวงกสิณปฏิภาคนิมิตและฌานที่มีปฏิภาคนิมิตนั้นเป็นอารมณ์ท่านเรียกว่าปฐวีกสิณแม้ในอโปกสิณเป็นต้นก็อย่างนั้นเหมือนกันบัณฑิตพึงเห็นสันนิษฐานว่าบรรดากสิณเหล่านั้นกสิณสี่อย่างมีปฐวีกสิณเป็นต้นชื่อว่าภูตกสิณกสิณสี่อย่างมีนีลกสิณเป็นต้นชื่อว่าวรรณกสิณอากาศที่ถูกกำหนดไว้ชื่อว่าอากาสกสิณแสงสว่างแห่งดวงจันทร์เป็นต้นชื่อว่าอาโลกกสิณซากศพที่พองขึ้นคือที่อืดขึ้นชื่อว่าอุทมาตะอุทมาตะนั่นเองชื่อว่าอุทมาตกะโดยอาจว่าน่าเกลียดแม้ในอสุภะที่เหลือก็มีในอย่างนี้ ซากศพที่มีสีเขียวโดยมากปนกับสีขาวและสีแดงเป็นต้นชื่อว่าวินิลกะเพราะวิเคราะห์ว่ามีสีเขียวโดยพิเศษซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลออกอยู่ชื่อว่าวิปุพกะซากศพที่ขาดกลางออกไปสองท่อนชื่อว่าวิชิตกะซากศพที่ถูกสุนัขบ้านและสุนัขจิ้งจอกเป็นต้นกัดกินโดยอาการต่างๆชื่อว่าวิขายิตกะซากศพที่ถูกสุนัขบ้านและสุนัขจิ้งจอกเป็นต้นกัดขาดโดยอาการต่างๆกระจัดกระจายอยู่ในที่นั้นๆชื่อว่าวิขิตกะซากศพที่ถูกสับฟันด้วยสตราโดยอาการดังตีนกาเป็นต้นกระจัดกระจายไปคนละทางชื่อว่าหตวิขิตกะซากศพที่มีโลหิตไหลออกชื่อว่าโลหิตกะซากศพที่มีหมู่หนอนไหลออกชื่อว่าปุลุวกะ อัฐิแม้ชิ้นเดียวโดยกำหนดมีในที่สุดชื่อว่าอัฐิกะการระลึกเนืองเนืองชื่อว่าอนุสติอนุสติที่มีพุทธคุณมีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้นเป็นอารมณ์ชื่อว่าพุทธานุสติอนุสติที่มีธรรมคุณมีความเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นอารมณ์ชื่อว่าธรรมานุสติอนุสติที่มีสังฆคุณมีความเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นต้นเป็นอารมณ์ชื่อว่าสังฆานุสติการระลึกเนืองเนืองถึงคุณแห่งศีลของตนที่บริสุทธิ์ดีแล้วโดยอาการมีความไม่ขาดเป็นต้นชื่อว่าศีลานุสติการระลึกเนืองเนืองถึงความเสียสละของตนโดยอำนาจความเป็นผู้มีความตระหนี่อันเป็นมลทินไปปราศแล้วเป็นต้นชื่อว่าจาคานุสติการตั้งเทวดาไว้ในฐานะเป็นพยานแล้วระลึกเนืองเนืองถึงคุณแห่งศรัทธาเป็นต้นของตนอย่างนี้ว่าเทวดาทั้งหลายประกอบด้วยคุณมีศรัทธาเป็นต้นเหล่าใดจึงถึงความเป็นเทวดาคุณทั้งหลายเช่นนั้นก็มีอยู่ในเราดังนี้ชื่อว่าเทวตานุสติการระลึกเนืองเนืองถึงคุณแห่งพระนิพพานอันเป็นที่สงบระงับความทุกข์ทั้งปวงชื่อว่าอุปสมานุสติการระลึกเนืองเนืองถึงความตายอันเป็นสภาพเข้าไปตัดชีวิตินทรีย์ชื่อว่ามรณานุสติ สติที่ดำเนินไปคือที่เป็นไปในส่วนประกอบแห่งกายมีผมเป็นต้นชื่อว่ากายคตาสติลมหายใจเข้าและลมหายใจออกชื่อว่าอานาปานะได้แก่ลมอัสสาสะและปัสสาสะ สติอันมีอานาปานะนั้นเป็นอารมณ์ชื่อว่าอานาปานสติ ธรรมชาติที่ชื่อว่าเมตตาเพราะอาจว่ารักคือเยื่อใยหรือเพราะอาจว่าเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นในมิตรเมตตานั้นมีการนำประโยชน์และความสุขเข้าไปให้แก่สัตว์ทั้งหลายเป็นลักษณะ กรุณามีความปรารถนาการบำบัดความทุกข์ของผู้อื่นเป็นลักษณะมุทิตามีความชื่นชมสมบัติของผู้อื่นเป็นลักษณะอุเบกขามีความเป็นไปโดยอาการเป็นกลางในอิทธารมณ์และอนิถารมณ์เป็นลักษณะภาวนามีเมตตาเป็นต้นชื่อว่าอัปปมัญญาเพราะมีสัตหาประมาณไม่ได้เป็นอารมณ์ธรรมมีเมตตาเป็นต้นชื่อว่าพรหมวิหารเพราะเป็นธรรมเครื่องอยู่อันสูงสุดหรือเพราะเป็นธรรมเครื่องอยู่ของผู้สูงสุดสัญญาที่เป็นไปว่าปฏิกูลในกวลีการาหารโดยอำนาจการพิจารณาโดยกิจมีการเดินทางการแสวงหาและการบริโภคเป็นต้นชื่อว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาการกำหนดธาตุสี่มีปฐวีธาตุเป็นต้นโดยลักษณะของตนและโดยอาการมีส่วนย่อยเช่นผมเป็นต้นชื่อว่าจตุธาตุววัฏฐานธรรมทั้งหลายที่เป็นไปในอารมณ์อันเป็นอรูปชื่อว่าอรูปธรรม บัดนี้พระอนุรุทธาจารย์กล่าวคำว่าจริตาสุปนะเป็นอาทิเพื่อแสดงกรรมฐานที่อนุกูลแก่จริตของบุคคลนั้นๆก็ราคะเป็นจริตคือเป็นปกติของบุคคลนี้เพราะเหตุนั้นบุคคลนี้จึงชื่อว่าราคะจริตคือผู้มากด้วยราคะอสุภกรรมฐานเป็นสัปปายะแก่คนราคะจริตนั้นเพราะมีความเป็นข้าศึกโดยตรงแก่ราคะ อานาปานะเป็นสัปปายะแก่คนโมหะจริตและวิตกจริตเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อโมหะโดยเป็นอารมณ์ของความรู้และเพราะเป็นสภาพขัดขวางความพล่านไปแห่งวิตก อนุสติ6มีพุทธานุสติเป็นต้นเป็นสัปปายะแก่คนศรัทธาจริตเพราะเป็นเหตุแห่งความเจริญแห่งศรัทธา ความตายความสงบสัญญาและววัฏฐานเป็นสัปปายะแก่คนพุทธิจริตเพราะเป็นอารมณ์แห่งความรู้เท่านั้นโดยความเป็นสภาพที่ลึกซึ้งบทว่าเสสานี้ได้แก่กรรมฐาน10อย่างคือภูตกสิณ4อากาสกสิณ1อโลกกสิณ1และอรูป4บทว่าตัตถาปิแปลว่าบรรดากรรมฐาน10เหล่านั้นดวงกสิณกว้างเป็นสัปปายะแก่คนโมหะจริตเพราะจิตเป็นสภาพหลงโดยประมาณยิ่งในโอกาสที่คับแคบดวงกสิณเล็กเป็นสัปปายะแก่คนวิตกจริตเพราะอารมณ์ใหญ่เป็นปัจจัยแก่ความพล่านไปแห่งวิตกคำว่าอสุภสิบเป็นต้นนี้พระอาจารย์กล่าวไว้โดยความเป็นข้าศึกโดยตรง และโดยความเป็นกรรมฐานที่สบายยิ่งแต่ชื่อว่าภาวนามีกสิณเป็นต้นที่จะไม่ข่มกิเลสมีราคะเป็นต้นและที่จะไม่เป็นอุปการะแก่กุศลธรรมมีศรัทธาเป็นต้นย่อมไม่มีบทว่าสัพพัทธาปิแปลว่าแม้บรรดากรรมฐาน40อย่างอัปปนาชื่อว่าย่อมไม่มีเพราะสมาธิไม่สามารถตั้งมั่นโดยอำนาจอัปปนาในกรรมฐาน10มีพุทธานุสติเป็นต้นเพราะความที่พุทธคุณเป็นต้นเป็นปรมัตถ์ เพราะมีหลายอย่างและเพราะแม้มีอย่างเดียวก็เป็นสภาพลึกซึ้งสมาธิย่อมไม่ถึงความเป็นอัปปนาดำรงอยู่โดยความเป็นอุปจาระเท่านั้นส่วนโลกุตระสมาธิและอรูปสมาธิที่สองและที่สี่ย่อมบรรลุอัปปนาได้แม้ในสภาวะธรรมโดยอำนาจแห่งภาวนาพิเศษจริงอยู่โลกุตระสมาธิย่อมบรรลุอัปปนาได้โดยกำลังแห่งลำดับการเจริญวิสุทธิอรูปสมาธิย่อมบรรลุอัปปนาได้โดยอำนาจภาวนาที่ก้าวล่วงอารมณ์จริงอยู่เพียงแต่การก้าวล่วงอารมณ์เท่านั้นย่อมมีแก่จตุตถฌานสมาธิเฉพาะที่บรรลุอัปปนาแล้วเท่านั้นฌานหมวดห้ามีอยู่แก่อานาปานสติและกสิณ10เหล่านี้หรือประกอบแล้วในอานาปานสติและกสิณ10เหล่านั้นเพราะเหตุนั้นอานาปานสติและกสิณ10จึงชื่อว่ามีฌานหมวดห้าหรือประกอบในฌานหมวดห้าจิตย่อมเป็นไปในอสุภกรรมฐานนั้นด้วยกำลังแห่งวิตกอย่างเดียวดุจเรือที่ไปในแม่น้ำมีกระแสเชี่ยวด้วยกำลังถ่อเพราะอสุภภาวนามีอารมณ์ปฏิกูลเพราะเหตุนั้นพระอาจารย์จึงกล่าวว่าประกอบในฌานที่หนึ่งเพราะในอสุภกรรมฐานไม่มีฌานที่ไม่มีวิตกความที่เมตตากรุณาและมุทิตาเป็นธรรมสหรคตด้วยโสมนัสอันเป็นปฏิปักษ์ต่อโทมนัสนั่นเองชอบแล้วเพราะความที่เมตตาเป็นต้นเป็นธรรมละพยาบาทวิหิงสาและความไม่ยินดีที่สหรคตด้วยโทมนัส เพราะเหตุนั้นธรรมสามอย่างมีเมตตาเป็นต้นพระอาจารย์จึงกล่าวว่าประกอบในฌานหมวดสี่อุเบกขาพระอาจารย์กล่าวว่าประกอบในฌานที่ห้าเพราะความไม่เกิดแห่งความที่อุเบกขาพรหมวิหารอันสหรคตด้วยสุขเพราะความที่แห่งตัตรมัชฌตุเบกขาอันเป็นภาวนาที่ละความขวนขวายสามประการที่เป็นไปโดยอำนาจแห่งเมตตาเป็นต้นว่าขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุขจงพ้นจากความทุกข์จงอย่าพลัดพรากจากความสุขและสมบัติที่ได้แล้วดังนี้แล้วเป็นไปโดยอาการคือความเป็นกลางในสัตว์ทั้งหลายโดยการเห็นความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตนเกิดขึ้นแล้วเป็นสภาพมีกำลังกว่าบทว่ายถาระหังคือโดยอนุรูปแก่อารมณ์นั้นๆพระอนุรุทธาจารย์กล่าวคำว่าปริยายนะเพราะอารมณ์บางอย่างไม่ชัดเจนจริงอยู่ความเกิดขึ้นแห่งนิมิตที่ชัดเจนย่อมมีเฉพาะในกสิณอสุภโกฏฐาสะ และอานาปานสติเท่านั้นคำว่าปฐวีมันดลาทีสุนิมิตตังอุคคัณหันตัสสะความว่าเมื่อพระโยคีชำระปาริสุทธิศีลสี่ให้บริสุทธิ์ในเบื้องต้นก่อนตัดปลิโพธ10อย่างเข้าไปหากัลยาณมิตรผู้ประกอบด้วยคุณมีความเป็นผู้น่ารักน่าเคารพและน่าสรรเสริญเป็นต้นแล้วเรียนกรรมฐานที่เหมาะแก่จริตตามปกติของตนและวิหารที่ไม่เหมาะสม18อย่างอยู่ในวิหารที่สมควรอันประกอบด้วยองค์ห้า ทำการตัดปลิโพธเล็กน้อยมีการปลงผมและตัดเล็บเป็นต้นวางดวงกสิณเป็นต้นไว้ข้างหน้าตั้งจิตไว้ในลมหายใจเข้าออกและโกฏฐาสะเป็นต้นนั่งกำหนดนิมิตในอารมณ์นั้นๆมีปฐวีกสิณเป็นต้นตามลำดับแห่งภาวนานั้นๆโดยในมีอาทิว่าปฐวีปฐวีนี้เป็นความสังเขปในที่นี้ส่วนภาวนาโดยพิสดารพึงถือเอาจากวิสุทธิมรรคเถิดจริงอยู่ภาวนาวิธีแม้ทั้งสองพระอาจารย์กล่าวไว้ในที่นี้โดยย่อเกินไป ก็เมื่อพวกเรานำในพิสดารมาเพื่อแสดงอรรถแห่งภาวนาวิธีนั้นจะพึงมีความชักช้าเกินไปเพราะฉะนั้นแม้พวกเราก็จักไม่ให้ภาวนาวิธีนั้นพิสดาร คำว่ายถาเปสมุขหิตังความว่าในการใดบริกรรมนิมิตนั้นเป็นอันจิตกำหนดแล้วโดยชอบโดยอำนาจภาวนาตามลำดับที่เป็นไปแล้วอย่างนี้คำว่ามโนทวารัสสะอปถมาคตังความว่าเมื่อพระโยคีหลับตาหรือไปในที่อื่นมนสิการอยู่นิมิตเป็นเหมือนดวงกสิณนั่นเองมาสู่คลองแห่งชวนะที่เป็นไปในมโนทวารบทว่าสมาธิยติความว่าภาวนาย่อมเป็นธรรมชาติตั้งมั่นโดยการบรรลุเอกัคคตาจิตโดยพิเศษโดยอำนาจการตั้งมั่นแห่งจิตแม้บุคคลก็เป็นผู้ตั้งมั่นไปด้วยเพราะเหตุนั้นพระอนุรุทธาจารย์จึงกล่าวว่าตถาสมาหิตัสสะบทว่าตัปปฏิภาคังได้แก่อารมณ์ที่เป็นเช่นกับอุคหนิมิตแท้จริงอารมณ์ท่านเรียกว่าปฏิภาคนิมิตเพราะเป็นอารมณ์เช่นกับอุคหนิมิตนั่นเอง แต่ว่าอารมณ์นั้นเป็นสิ่งบริสุทธิ์ยิ่งกว่าอุคหนิมิตคำว่าวัตถุธรรมวิมุตจิตังความว่าอารมณ์ที่พ้นจากปรมัตถธรรมหรือที่พ้นจากวัตถุธรรมคือจากกสิณที่เป็นไปในดวงกสิณชื่อว่าสำเร็จด้วยภาวนาเพราะเกิดจากภาวนา บทว่าสัมมัปปิตังคือแนบแน่นด้วยดีคำว่าตโตปัฏฐายะคือตั้งแต่การเกิดปฏิภาคนิมิตความสามารถในการคำนึงถึงองค์ฌานที่ต่อเนื่องไม่ไปเกินจากชวนะ 4-5 ขณะและภวังคจิตเล็กน้อยในลำดับแห่งอวัชนะที่เกิดขึ้นในอารมณ์หนึ่งหนึ่งในบรรดาองค์ฌานห้าชื่อว่าความเป็นอวัชนวสี ความสามารถเพื่อจะเข้าฌานในลำดับแห่งอวัชนะที่เกิดขึ้นไม่ไปเกินจากภวังค์เล็กน้อยในลำดับแห่งความประสงค์จะเข้าฌานชื่อว่าความเป็นสมาปัชนวสี ความสามารถเพื่อจะตัดกระแสภวังค์แล้วดำรงฌานไว้ได้ตลอดเวลาตามที่กำหนดเหมือนเขื่อนหยุดน้ำแห่งแม่น้ำที่มีกระแสเชี่ยวคือความเหมาะสมในการรักษาจากการตกไปแห่งภวังค์ชื่อว่าความเป็นอธิฐานวสี ความสามารถในการออกจากฌานไม่ล่วงเลยเวลาตามที่กำหนดไว้ชื่อว่าความเป็นวุฒานวสีอีกอย่างหนึ่งความสามารถดำรงไว้ไม่ให้เลยไปจากเวลาตามที่กำหนดชื่อว่าความเป็นอธิฐานวสีความสามารถในการไม่ออกมีภายในแต่เวลาที่กำหนดออกโดยอำนาจเวลาที่กำหนดชื่อว่าความเป็นวุฒานวสีเพราะเหตุนั้นพอเสียทีกับความเยิ่นเย้อเกินไปก็ความชำนาญในการพิจารณาสำเร็จได้ด้วยความชำนาญในการคำนึงถึงนั่นเองจริงอยู่ชวนะในลำดับแห่งอวัชนะนั่นแหละชื่อว่าปัจจเวกขณะชวนะ คำว่าวิตกกาทิโอลาริกังคังปหานยะความว่าเพื่อความไม่เกิดขึ้นในขณะแห่งฌานแห่งองค์มีวิตกเป็นต้นที่หยาบกว่าทุติยฌานเป็นต้นบทว่าปทหันโตได้แก่กระทำบริกรรมอยู่ก็บัณฑิตพึงเห็นว่าอุปจารภาวนาของพระโยคีนั้นชื่อว่าสำเร็จแล้วตั้งแต่ข่มความยินดีในธรรมมีวิตกเป็นต้นลงได้ บทว่ายถาระหังคือตามสมควรแก่อารมณ์มีกสิณเป็นต้นซึ่งเป็นอารมณ์ของฌานนั้นๆพระอนุรุทธาจารย์กล่าวคำว่าอากาสวัชิเตสุเพราะความที่อากาศกสิณใครๆไม่สามารถเพิกได้บทว่ากสิณังได้แก่กสิณที่เป็นปฏิภาคนิมิตบทว่าอุคาเตตวาคือถอนขึ้นโดยอำนาจการไม่ใส่ใจ คำว่าอนันตวเสนะปริกมังกโรนตัสสะความว่าเมื่อพระโยคีกระทำบริกรรมปรารภอากาศว่าอนันตังอากาสังอนันตังอากาสังอรูปฌานที่หนึ่งจึงเป็นอัปปนาแต่หาเป็นอัปปนาแก่ผู้ทำบริกรรมว่าอนันตังอนันตังอย่างเดียวไม่ แม้ในวิญญาณัญจายตนะก็มีในอย่างนี้อาจารย์ทั้งหลายกล่าวว่าพระโยคีแม้จะไม่กล่าวว่าอนันตังทำในใจว่าอากาโสอากาโสวิญญาณังวิญญาณังก็ใช้ได้ คำว่าสันตเมตังปณีตเมตันติปริกมังกโรนตัสสะความว่าเมื่อพระโยคีภาวนาอยู่ว่าเอตังสันตังเอตังปณีตังเพราะอรูปที่สามมีความไม่มีเท่านั้นเป็นอารมณ์ บทว่าอวาเสเสสุจะได้แก่บรรดากรรมฐาน10คือกรรมฐาน8มีพุทธานุสติเป็นต้นสัญญา1ววัฏฐาน1ที่เหลือจากกรรมฐานอันนำอัปปนามา30ประการมีกสิณเป็นต้น คำว่าปริกมังกัตวาความว่าทำบริกรรมโดยวิธีที่กล่าวแล้วมีอาทิว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นพระอรหันต์แม้เพราะเหตุนี้ทรงเป็นสัมมาสัมพุทธะแม้เพราะเหตุนี้ บทว่าสาธุกะมุขหิเตความว่าเมื่อพระโยคีกำหนดนิมิตได้ดีแล้วโดยอำนาจแห่งจิตที่น้อมไปเอนไปโอนไปในคุณของพระพุทธเจ้าเป็นต้น 2บทว่าปริกรรมันจะสมาธิยติความว่าบริกรรมภาวนาอันตั้งมั่นแล้วย่อมสำเร็จ2บทว่าอุปจาโรจะอุปัชติความว่าและอุปจารสมาธิที่ข่มนิวรณ์เป็นต้นได้ย่อมเกิดขึ้นในแห่งกรรมฐาน40ประการจบ2บทว่าอภิญญาวเสนะปวัตมานังความว่ารูปาวจรปัญจมฌานที่เป็นไปโดยอำนาจโลกิยะอภิญญาห้ามีอิทธิวิธีเป็นต้นที่เรียกว่าอภิญญาโดยอรรถว่ารู้ยิ่งคือโดยพิเศษ คำว่าอภิญญาปาทกะเปวุฒหิตวาความว่าเมื่อพระโยคีฝึกจิตโดยอาการ14อย่างมีการอนุโลมแก่กสิณเป็นต้นทำให้ควรแก่อภินิหารเข้ารูปาวจรปัญจมฌานเท่านั้นเพราะประกอบด้วยอุเบกขาและเอกัคคตา และเพราะเป็นฌานที่เหมาะสมคือปัญจมฌานนั้นซึ่งมีปฐวีกสิณเป็นต้นเป็นอารมณ์อันเป็นบาทคือเป็นที่ตั้งแห่งอภิญญาแล้วออกจากปัญจมฌานนั้นบทว่าอธิเทยาธิกะมาวัชชิตวาความว่านึกถึงรูปเป็นต้นอันมีจำนวน100รูปเป็นต้นที่ควรอธิษฐานคือควรทำให้เป็นต่างๆในเวลาบริกรรมแห่งอิทธิวิทยานเสียงอันต่างโดยเสียงหยาบและเสียงละเอียดในเวลาบริกรรมแห่งทิพโสตญาณจิตอันต่างโดยจิตมีราคะเป็นต้นโดยการเห็นสีที่เป็นไปในหทัยของผู้อื่นในเวลาบริกรรมแห่งเจโตปริยญาณขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในกาลก่อนอันต่างโดยจุติจิตเป็นต้นในภพก่อนในเวลาบริกรรมแห่งปุพเพนิวานุสติญาณหรือรูปอันเป็นไปในที่อันแสงสว่างแผ่ไปถึงในเวลาบริกรรมแห่งทิพพจักขุสองบทว่าปริกรรมังกโรนตัสสะคือเมื่อพระโยคีทำบริกรรมโดยในว่าสตังโหมิสตังโหมิเป็นอธิบทว่ารูปาทีสุได้แก่ ในอารมณ์ทั้งหลายอันต่างโดยรูปฌานที่เป็นบาทเสียงจิตของผู้อื่นขันธ์ที่เคยอาศัยในกาลก่อนเป็นต้นอันเป็นอารมณ์แห่งบริกรรมจริงอยู่บรรดาอารมณ์มีรูปเป็นต้นนี้อารมณ์6คือฌานที่เป็นบาทหนึ่งกายหนึ่งและอารมณ์มีรูปเป็นต้นในที่เป็นที่อธิษฐานอารมณ์มีรูปเป็นต้นเป็นอารมณ์ของอิทธิวิทยานก่อนบรรดาอารมณ์เหล่านั้นฌานที่เป็นบาทเป็นอดีตเท่านั้นกายเป็นปัจจุบันอารมณ์นอกนี้เป็นปัจจุบันหรืออนาคตส่วนทิพโสตมีเสียงอย่างเดียวเป็นอารมณ์และเสียงนั้นเป็นปัจจุบันเท่านั้นส่วนอาจารย์ผู้โรจนาอรรถกถาสังคหะกล่าวว่าขันธ์สี่เป็นอารมณ์ของปรจิตวิชานนญาณบ้างถามว่าก็ความที่ปรจิตวิชานนญาณนั้นมีจิตปัจจุบันเป็นอารมณ์จะมีได้อย่างไร อารมณ์ที่อาวัชนะรับแล้วเท่านั้นย่อมเป็นอารมณ์ของจิตที่ประกอบด้วยฤทธิ์ตลอด7 วันมิใช่หรือเมื่ออาวัชนะทำจิตปัจจุบันให้เป็นอารมณ์ดับไปอยู่แม้จิตของผู้อื่นก็ย่อมดับในเวลาพร้อมกับอวัชนะนั่นเองเพราะเหตุนั้นความที่อาวัชนะและชวนะมีอารมณ์อย่างเดียวกันโดยอำนาจการจึงไม่พึงมีอนึ่งในวิถีอื่นจากมรรควิถีและผลวิถีความที่ชวนะและอวัชนะมีอารมณ์ต่างกันจะโดยประการใดก็ตามสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงประสงค์เลยตอบว่าในอรรถกถาท่านประกอบความที่ปรจิตวิชานนญาณมีจิตปัจจุบันโดยสันตติและอัฏฐานะเป็นอารมณ์ก่อนส่วนพระอานันทาจารย์กล่าวว่าพระโยคีออกจากฌานที่เป็นบาทแล้วไม่ทำการจำแนกอารมณ์ปัจจุบันเป็นต้นทำบริกรรมว่าเราจักรู้จิตของผู้นี้อย่างเดียวเท่านั้นเข้าฌานที่เป็นบาทซ้ำอีกออกแล้วนึกถึงจิตโดยอาการไม่แปลกกันเลยย่อมรู้ตลอดจิตของผู้อื่นด้วยเจโตปริยญาณในลำดับบริกรรม3หรือ4ขณะดุจรู้ตลอดรูปด้วยทิพจักษุภายหลังทำการกำหนดจิตมีจิตมีราคะเป็นต้นด้วยกามาวจรจิตดุจการกำหนดสีเขียวเป็นต้นก็กิจมีการบริกรรมเป็นต้นเหล่านั้นทั้งหมดมีจิตที่เกิดเฉพาะหน้าเป็นอารมณ์อย่างเดียวอนึ่งโทษคือความมีอารมณ์ต่างกันในฐานะที่ไม่ปรารถนานั่นแลย่อมไม่มีเพราะเป็นไปโดยอาการที่ไม่ต่างกัน บุพเพนิวาสานุสติญาณมีขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในก่อนนามและโคตรที่เกี่ยวกับขันธ์และนิพพานเป็นอารมณ์ส่วนทิพพจักขุญาณมีรูปที่เป็นปัจจุบันเท่านั้นเป็นอารมณ์นี้เป็นวิภาคแห่งอารมณ์ของอภิญญาญาณเหล่านี้บทว่ายถาระหะมะเปติความว่ารูปาวจรปัญจมฌานย่อมแนบแน่นโดยความเหมาะสมแก่บริกรรมจิตนั้นๆ